บอลมาที่วัชรพงศ์ วัชรพงศ์ตั้งป้อมยิงลูกนี้ ข้ามคานไปนิดเดียวครับเป็นจังหวะยิงไกลของหมายเลข29ครับวัชรพงศ์เดชบุญ เป็นโอกาสยิงครั้งแรกของทางด้านยโสธรครับ แต่ว่าบอลหลุดข้ามคานออกไป วันนี้หมายเลข14ของยโสธรครับรุ่งเพชรเจริญวงศ์ได้มีโอกาสมา เจอกับ ทีมเก่านะครับอย่างนครราชสีมา FC หลายคนที่ ติดตามผลงานของนครราชสีมา FC มานานนะครับน่าจะคุ้นหูกันดีกับรุ่งเพชรเจริญวงศ์ เอาครับบอลอยู่ที่พัฒนพงศ์โดนเดวิดลาบาสครับล้มตัวสกัดไว้ได้แต่ว่าบอลยังไม่เข้าทางพัฒนพงศ์ ต่อบอลมาที่วัชรพงศ์วัชระ ขึ้นหลังมาที่คมศักดิ์คมศักดิ์เปิดบอลจังหวะนี้ แต่ว่าบอลหลุดออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านนครราชสีมา FC สมยศวรรณสุข มาที่ฐานวัฒน์สวัสดิ์จิโรจน์ฐานวัฒน์ใช้ตัวบังครับแต่โดนทางด้านของ คมศักดิ์นะครับแหย่บอลออกข้างไป จังหวะสุดท้ายไปโดนฐานวัฒน์ครับ เอาครับขึ้นเกมมาใหม่วัชรพงศ์ วางบอลไปพื้นที่ว่างทางฝั่งซ้ายครับ เอาละครับลุงเพชรเจริญวงศ์ลุงเพชร แต่งเข้าขวาแทงจังหวะนี้แต่ว่าติดทางด้านของอุทัยผิวเงิน เป็นทางด้านของอนุวัฒน์ศรีชัยนะครับเมื่อสักครู่นี้ เอาละครับ บอลอยู่ที่ไกรลาด เปลี่ยนมาทางฝั่งขวาครับแต่โดนทางด้านตะวันฉายสันหัวช้างครับ ดักบอลไว้ได้ บอลอยู่ที่ก้องอาทิบุญมา จับบอลยาวครับจังหวะนี้ พัฒนาพงศ์ มาที่อนุวัฒน์ อนุวัฒน์คืนมาที่วัชรพงศ์ พัฒนพงศ์ครับทางฝั่งซ้าย ยังขึ้นไม่ได้ครับอยู่ที่คมศักดิ์ มาที่เทิดศักดิ์ครับ พานุมาที่รุ่งเพชรหลอกจังหวะนี้ครับเอาแล้วครับทำได้สวยครับ น่าแต่ว่าจังหวะเบิ้ลคืนของทางด้าน ปิยพงศ์ครับ แรงไป เอนโจยาลัน จังหวะนี้ขึ้นมาครับ แต่ว่าบอลยังไม่เข้าทางวัชรพงศ์ พานุ ทิ้งบอลจังหวะนี้ครับ จังหวะสุดท้ายครับโดนทางด้านของตะวันฉายเอาครับเล่นเร็ว นะแต่ว่า ไม่ผ่านทางด้านของอลัน สุรเชษฐ์เจริญสุขขึ้นจังหวะนี้ครับเอาครับไกลลาดดักบอลไว้ได้แต่ว่าตะวันฉายสันหัวช้างครับยังดักบอลไว้ได้เช่นกันอลันหวดยาวขึ้นมา ติดพานุมงหลุดขึ้นไปไหมครับลุงเพชรเจริญวงศ์ยิงจังหวะนี้ ไม่เข้ากรอบครับ ทางด้านของรุ่งเพชรเจริญวงศ์ครับ กับตัวยิงจังหวะนี้ แต่ว่าบอลหลุดกรอบออกไป ของบอลได้ดีกว่าครับทางด้านของยโสธรยูไนเต็ด อภิรักษ์ศรีวงศ์เปิดเกมยาวขึ้นมา กองอาทีบุญมามงไว้ได้ ครับ บอลที่ภาคภูมิมานะยิ่ง สันพิมพ์อักษร เอนโจยาลานครับเอนโจล่า แทงให้กับทางด้านของภาคภูมิมานะยิ่งภาคภูมิล็อกหนึ่งจังหวะน่าทำได้ดีครับภาคภูมิ มาที่เดวิดเลบาส เดวิดเลบาสจ่ายมาตรงกลางให้กับสุรเชษฐ์เจริญสุข ขันวัฒน์สมบัติจิโร่คืนมาที่เลบาสเปลี่ยนไปทางฝั่งขวาครับ สมยศวรรณสุขเติมขึ้นมาจังหวะนี้เปิดลูกนี้ ติดทางด้านของอนุวัฒน์แต่ว่าบอลไปเข้าทางเดวิดเลบาส สมยศวรรณสุข เดวิดเลบาสอีกครั้ง สุรเชษฐ์ เหลียงตัดเข้ามาตรงกลางครับจังหวะนี้ มาที่ภาคภูมิมายิ่งภาคภูมิทิ้งบอลไปพื้นที่ว่างทางฝั่งซ้ายครับสันติประสอนคืนมาที่เอนโจยาลันแต่ผู้ตัดสินครับยกธงล้ำหน้าแล้ว ยืนลึกไปครับเมื่อสักครู่นี้ทางด้านของสันติมักสอนโดนเช็คล้ำหน้าครับ พานุ คือมาที่เทิดศักดิ์ คมศักดิ์ เปลี่ยนมาทางฝั่งซ้ายครับพัฒนาพงศ์ วัชรพงศ์ วัชรพงศ์เปลี่ยนมาทางฝั่งขวาครับพานุ บอลลงได้ดีครับ สุริยัน ก็ยังคงขึ้นเกมไม่ได้ครับทางด้านของยโสธรยูไนเต็ด สุริยันแทงมาตรงกลางให้กับทางด้านของปิยพงศ์ เอาครับจังหวะนี้รุ่งเพชรเจริญวงศ์ รุ่งเพชร จ่ายต่อมาที่วัชรพงศ์ เอาละครับอนุวัฒน์ จ่ายมากับรุ่งเพชรทำชิงจังหวะนี้ แต่ว่า ปล่อยบอลออกหลังไปครับทางด้านของตะวันฉายแสนหัวช้าง อภิรักษ์ศรีวงศ์เปิดเกมยาวขึ้นมาครับ ทางด้านของวัชรพงศ์มงไว้ได้บอลไปเข้าทางพัฒนพงศ์ มาที่อนุวัฒน์ คือมาที่พัฒนพงศ์อีกครั้ง คมศักดิ์ เทิดศักดิ์ พานุจ่ายสั้นๆให้กับทางด้านของสุริยัน คมศักดิ์มาด้านซ้ายครับพัฒนพงศ์จ่ายมาตรงกลางไกรลาดทำชิ่งครับจังหวะนี้ แต่ว่าบอลแรงไปครับไกรลาดยังได้บอลอยู่แต่ว่าโดนทางด้านของเดวิดเลอบาสตัดบอลไว้ได้เลอบาสจ่ายให้กับก้องที่บุญมาทำชิ่ง 1-2 ครับบอลมาที่เดวิดเลอบาส จ่ายจังหวะนี้ติดทางด้านของคมศักดิ์ สุริยัน วัชรพงศ์ครับเปลี่ยนมาทางฝั่งขวาครับ มาถึงพานุ มาที่สุริยัน ปิยพงศ์ เอาครับพัฒนพงศ์ จ่ายมาตรงกลางให้กับปิยพงศ์ อนุวัฒน์ เป็นทางด้านของวัชรพงศ์ครับ จ่ายสั้นๆให้กับพัฒนพงศ์ เอาละครับจังหวะนี้เดวิดเลบาสตัดบอลไปได้และจ่ายให้กับทางด้านของฐานวัฒน์สมัญจโยชน์เอาละครับกระชากเข้ามาบริเวณหน้ากรอบเขตโทษครับฐานวัฒน์สมัญจโรจน์เปิดจังหวะนี้ติด โดนมือครับแต่ว่าผู้ตัดสินครับ ไม่ว่าอะไรปล่อยเล่นต่อครับจังหวะนี้เอาละครับยโสธรโต้ขึ้นมา จ่ายมาที่ปิยพงศ์ ปิยพงศ์ดึงรอเพื่อนครับ ยังไม่จ่ายครับเล่นสั้นๆกับทางด้านของวัชรพงศ์ทำชิง 1-2 โดนทางด้านสมยศวรรณสุดตัดได้บอลอยู่ที่ภาคภูมิมาที่สุรเชษฐ์เจริญสุข เติมขึ้นมาทางฝั่งซ้ายครับเอนโจยาอารัน สันพิมพ์อักษร ฐานวัฒน์สมัชจิโรจน์ ปล่อยให้ทางด้านของเดวิดเลบาสเล่นครับ จังหวะนี้เดวิดเลบาส ก็มาที่บุญมา ปรับบอลจังหวะนี้ครับรุ่งเพชรเจริญวงศ์ทำได้ดีกว่ารุ่งเพชรมาที่พานุ ไม่เร่งครับบอลอยู่ที่วัชรพงศ์ ปิยพงศ์ พัฒนพงศ์ครับ เติมขึ้นมาครับจังหวะนี้พาบอลขึ้นมาเองพัฒนพงศ์ คือมาที่ปิยพงศ์ จ่ายมาตรงกลางให้กับทางด้านของไกรลาดอนุวัฒน์ยกบอลจังหวะนี้ แต่ว่าตะวันฉายสันหัวช้างครับเข้ามาได้หันบอลอยู่ที่อนุวัฒน์คืนมาที่ปิยพงศ์ ปิยพงษ์เปลี่ยนครับมาทางฝั่งขวาครับพานุเติมขึ้นมาจังหวะนี้พานุดวลกับทางด้านของเอนโจยาลันพานุเลี้ยงตัดเข้ามาบริเวณหน้ากรอบเขตโทษยิงดาวซ้ายจังหวะนี้ แต่ว่าบอลเบาไปครับอภิรักษ์ศรีบงรับไว้ได้สบาย แล้วก็เป็นทางด้านของพานุ สุนทราลักษณ์นะครับ เจ็บครับจังหวะนี้